เมื่อใส่สายแพรเสร็จแล้ว ทั้ง3สายเราก็มาลองดูก่อนนะครับ ก็ เอาสายแพรของแบต ลงล็อกของมันครับ กดลงไป จากนั้นก็มาลองดู มาแล้วครับ ใช้ได้ครับ iPhone ขึ้นมาแล้วครับ กำลังชาร์จไฟอยู่ การเปลี่ยน จอ iPhone ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ สั่งมาจาก Shopee ก่อนเราจะสั่งเราต้อง ดูรุ่นให้ดีนะครับ ถ้า สั่งผิดพลาดแล้วคืนเงินไม่ได้นะครับ นี่แสดงว่าใช้ได้ก็เป็นว่าเสร็จสิ้น สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ